ระเบิดระเบิด
พี่โดนแกะเชือดเหรอ
อีอี Soybad เป็นระเบิด
ไปดีกว่า
มึงนั่นแหละเป็นไอ้ต๊อด ไอ้ต๊อดเป็น
Soybad ระเบิด
ไอ้เหี้ย
Soybad ปิดไฟ
กูไม่ได้เป็นเฮ้ยมีคนฆ่าเบอร์
เฮ้ยเฮ้ย
บอยซอยเซน
สอง
เฮ้ยมีคนตาย
เฮ้ยอะ
มึงนั่นแหละมึงนั่นแหละ
อะ
เล่าความแตกไอ้เหี้ยเอ้ยไม่เล่นทั้งบ้านไม่เล่นทั้งครอบครัวไม่เล่นทั้งโลก
เบอร์แปด
ฮะ
มีระเบิดมีระเบิดมีระเบิดทุกคนมีระเบิด
มันมันมีร่องหนมาปาดเว้ยเออ
นี่คุณ หมดมุกที่จะโกหกแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วล่ะ
เพราะว่ามาต่อหน้าสองครั้งเลย คือ
<laughs> โอ้โหกูชอบเลยบทนี้กูชอบเลย ชอบสุดๆเลยครับบทนี้บอกเลยว่าบทนี้คือบทที่ผมชอบมากแต่ว่าชอบโดนฆ่าก่อน เพราะว่าผมเนี่ยคือจะเป็นคนที่แบบโดนโหวตออกก่อนตลอดเว้ยแบบว่า เล่นอะไรก็น่าสงสัยไปหมดสงสัยจะคิดเยอะไปหน่อยอะไรแบบเนี้ย ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้เลย เฮ้ยวันนี้ฆ่าใครดีวะ หิวเลือดเว้ยหิวเลือดอยากกินต้มซุปกระดูกเด็กเว้ย
เฮียน้องวิ่งหา
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย โอ้ยโอ้ย
แต่ว่าโลอะไรวะ
ฉันเป็นนักสืบฉันกำลังสืบนายอยู่ไงเล่า
เฮ้ยสืบเลยสืบเลยคืออยากจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะตาเนี้ย
ทำไมวะ
มึงจำได้ไหมต้นเกมต้นเกมกูบอกว่ากูเป็นโลแล้วจำได้ไหมจำได้ไหม
พี่โดนโดนแกะเชือดเหรอ
อ๋อจำได้จำได้ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกูว่าใช่
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวระเบิดระเบิด
พี่โดนแกะเชือดเหรอ
อีอี Soybad เป็นระเบิด
ไปดีกว่า
มึงนั่นแหละเป็นไอ้ต๊อด ไอ้ต๊อดเป็น
Soybad ระเบิด
ไอ้เหี้ย
Soybad ปิดไฟ
กูไม่ได้เป็นเฮ้ยมีคนฆ่าเบอร์
เฮ้ยเฮ้ย
บอยซอยเซน
สอง
เฮ้ยมีคนตาย
เฮ้ยอะ
มึงนั่นแหละมึงนั่นแหละ
อะ
เล่าความแตกไอ้เหี้ยเอ้ยเมื่อกี้นะครับ
เบอร์แปด
<laughs> อยู่ในห้อง กินข้าวนะครับแล้วก็อยู่กับเบอร์เจ็ดกับเบอร์เก้าแล้วก็เบอร์สองนะครับเราก็วิ่งไล่กันอยู่ผมกับเบอร์เจ็ดวิ่งออกไปแล้วเบอร์เก้าก็ปาดด้วยแล้วผมก็วิ่งมาทันเว้ย
แต่ดิฉันว่าดิฉันเห็นเหตุการณ์สลับกันนะคะดิฉันเดินไปกับเบอร์ เจ็ด แปดแล้วก็สองนี่แหละแต่ว่าเบอร์เจ็ดนี่ก็บอกว่าเบอร์แปดเป็นระเบิดเบอร์แปดเป็นระเบิดแล้วทีนี้เขาก็แบบ นัวๆกันฉันก็เหมือนเดินไปหาเบอร์เจ็ดแล้วเบอร์แปดแม่งก็ปาดเบอร์สองเลย
โอ้ยทุกคนเชื่อใจทุกคนโหวตฉันเลย
คือแบบว่าเบอร์เก้าโกหกหรือเปล่าคะเพราะว่าแบบ
โหวตฉันเลย
โกหกมาหลายตาแล้ว ไม่โอเคนะคะแบบนี้มาฆ่าน้องชิโร่ของฉันได้ยังไงอุตส่าห์แบบเอา skin เอด้าที่เขาชอบมาคุณทำแบบนี้ได้ยังไงไม่ได้คุยกันเลยยังไม่ได้เจอกันเลยอะ
เดี๋ยวนะ ไอ้ต๊อดเพื่อนช่วยหน่อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอางี้ผมขอพูด <laughs> ผมขอพูดหน่อย
โอ้
คือจริงๆแล้วอ่ะ Soybad เว้ยเป็นฆาตกรเพราะว่า
เหี้ย
เขาส่งระเบิดมาให้ผมใช่ไหมเสร็จแล้วเขาก็หายตัวแล้วก็ไปปาดเบอร์สองเสร็จแล้วเขาก็ปลอมตัวเป็นเบอร์เก้าแล้วก็กด
เออ
report
ฮะ
ผมอยากจะถามกับเบอร์แปดว่าผู้ปราศัยตายหรือยังครับ
โอ้โหเหี้ย ผม
บอสายตาหรือยังคะ
กูจะว่า
ผมไม่รู้ว่าแต่เบอร์เก้าปาดผมเห็นอยู่
เออเนี่ยเบอร์แปด
ผมเห็นอยู่
ไม่ได้ปาด
อ่ะงั้นเบอร์แปดเป็น
เฮ้ยทุกคนเบอร์แปดเป็น
นั่นแหละ
ไม่
เอ้าเอาเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดเบอร์เจ็ดพูดมา
คนโง่เบอร์แปดเป็นคนโง่ผมสแกนเขาแล้ว
เบอร์เจ็ดพูดมาว่าว่าฉันน่ะอยู่กับ
เบอร์เจ็ดพูดมา
ด้วยกัน
นาย
ว่าอยู่กับใคร
ไอ้ตอสพูดมาเลยกูอยู่กับมึงเพื่อน
เบอร์เจ็ดพูดมาว่าอยู่กับใครตอส
เออเออ
ตอสตา ตอสเมื่อคืนเราเล่นด้วยกันนะเว้ยเฮ้ย
เออแล้วมึงมึงไว้ใจกูไง
เอาแล้วไงแล้วตานี้มึงคนละบทกันแล้วอ่ะ
นะ
มึงไว้ใจกูแล้วเราชนะใช่ไหมจำได้ไหม
เฮ้ย
ไม่มึงคือมึงไม่น่าไว้ใจที่สุดแล้วเว้ยอีเบอร์แปด
มึงโดน ตาที่แล้วมึงโดนไอ้นั่นแดกค่ะ
เอ้ยไอ้เบอร์เก้ามันฆ่าจริงๆ
มึงโดนกล่องแดกไอ้เหี้ยแล้วกูนี่แหละ
ไม่เอียมึง
กูโหวตเบอร์เก้ากูโหวตเบอร์เก้ากูเห็นจริงๆกูเห็นจริงๆ
ตัวจริง กูเนี่ยคน กูโหวตเบอร์แปดไอ้สัตว์
ไม่โหวตกูวะ ไอ้รู้ว่าตอสไอ้ตอสมึงนะมึง อย่าให้กูเจอตัวมึงอย่าให้กูเจอตัว อย่าให้กูเจอตัวไอ้ตอสไอ้ตอส
ว่าว่า
ไอ้ Soybad หรือจะเลือกเรา
ออกออกมาคุยกันสองคนดิ
เราจะเชื่อไอ้ Soybad หรือจะเลือกเรา
ไอ้ตอสออกมานี่ดิ
คือ
เอ้ยขอคุยด้วยได้ปะขอคุยด้วยได้ปะ
ผมก็ต้องเข้าข้าง Soybad ดิเพราะผมเป็น
เฮ้ยเบอร์เบอร์
ขอคุยด้วยได้
ฆาตกรกับ
สิบเบอร์สิบอย่า
ปะอยากคุยด้วยว่ะอยากคุย
Soybad
มายุ่ง
ด้วยว่ะ
เฮ้ย
นี่อะไรอยากยุ่งอ่ะ
กูเดินกับตอสเนี่ยกูเดินกับตอสเนี่ยแล้วกูก็มาปาดไอ้ควาย
ไม่กูไม่ใช่ คือกูอยู่กูอยู่กับไอ้ตอสมึงสลับที่กับกู
อ่ะ ไอ้ตอสสลับที่ห้อง
ดีอะ
นั่นนั่นมึงจะปาดกูอีกแล้ว
เนี่ยมันจะโดนระเบิด
เฮ้ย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  Soybad
มึงจะปาด
ระเบิดระเบิด
ไฟดับ Soybad ไฟดับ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 
ไฟดับเนี่ย
ไอ้เหี้ยเออไฟดับไอ้สัตว์
ปิดไฟแล้วปิดไฟแล้วเออปิด
เออไฟดับเนี่ย
กูกูไม่เห็นนะกูมองไม่เห็นนะใครอยู่ใกล้กูบ้างเนี่ย
โอ้
อย่ามาใกล้ไอ้เหี้ย
คือเนี่ยไฟดับไฟดับเนี่ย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 
ไอ้เหี้ยกูมองไม่เห็นกูมองไม่เห็นเฮ้ยเบอร์สามมาทำไม
อุ้ยมึง
ไม่อายบ้านนานแล้วนวลน้อง
ตอแหลอีกแล้ว
อย่าเป็นบ้าดิ
เบอร์ผมว่าไม่เบอร์สามก็เบอร์สิบมันเป็นเล่ร่อนชัวร์
มันใช้พักผ่อน
ผมว่าเออไม่ไม่เบอร์สามก็เบอร์เก้าไอ้เหี้ย
กูกับมึงนี่แหละไม่ใครก็ใครต้องเป็นไหนสัตว์
โอ้ยผมเหนื่อยกับทุกคนว่า
เออ
ต้น
เบอร์
ไป
เกม
แปดเป็น
กดโหวตหน่อยไปกดโหวต
รอ
ระเบิดเบอร์แปดเป็นระเบิดเออเขาไปไหนกันวะ
หน่อยกดโหวตหน่อยฉันรู้แล้วฉันรู้แล้ว
ไอ้เหี้ยเหี้ยมีคน
เนี่ย
รู้ยี่อะไร
ตายก็ไอ้สัตว์
มีคนโดนระเบิดมีคนระเบิดระเบิดเบอร์ห้าผมจะส่ง
ตลกไม่ตลกตลกไม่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 ตลก
ใครโดนระเบิดใครโดนระเบิดไม่เล่นทั้งบ้านไม่เล่นทั้งครอบครัวไม่เล่นทั้งโลก ฮะ
มีระเบิดมีระเบิดมีระเบิดทุกคนมีระเบิด
ไอ้เหี้ยเอ้ย เออคืออันนี้ ผม พูดจริงๆว่าผมไม่รู้ คือผมน่ะกำลังไปนอนแต่ยังไม่ทันได้กดหลับตาเว้ย แล้ว มันมันมีร่องหนมาปาดเว้ยเออผมก็เดินไปเห็นพอดีแล้วทุกคนนอนเสร็จใช่ป่ะตอนแรกผมจะวิ่งไปตามหาร่องหนเว้ยแต่ว่าแต่ว่าทุกคนหันมาผมก็เลยเดินกลับมาแล้วก็แบบเออกลัวว่ามันมันจะมีคนมาฆ่าเพิ่มก็เลยกดก่อน
คุณดูเครียดๆนะเบอร์แปดคุณ Soybad นี่คุณ หมดมุกที่จะโกหกแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วล่ะ
เพราะว่ามันต่อหน้าสองครั้งเลย คือ
<laughs> ด่าดิมันตกะ ฆาตกรที่เป็นใจเหลือเกิน
เบอร์แปดเป็นแน่นอนค่ะเพราะว่าเราอะหลับอยู่กับเบอร์เก้าแล้วก็เบอร์เจ็ดเราหลับด้วยกันสามคนมี something กันสามคนแล้วคุณอะไปไหนตอนเรานอนเหรอคะ ไปฆ่าคุณวีระหรือเปล่าฆ่าหวานใจเลยเหรอ
แม่งพูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อย
อ๋อขอเตือนคุณไก่ตอนไว้อย่างหนึ่งนะคะคือเพื่อนเราอะอีเบอร์แปดมันเป็นเกย์ระวังมันเกย์กับคุณนะเว้ยมันแอบชอบคุณมานานแล้วว่ามันบอกผมอยู่
เฮ้ย อะไร
คือเราเห็นอะ เอ็ดการ์นอนลงไป แบบไม่มีใครอยู่ใกล้ตัวเลยนะ
เอ็ดก้าเหรอ
เราตอนแรกเราก็คิดว่า กด emote เล่นหรือเปล่าสักพักก็ทำไมมันไม่ลุกขึ้นมาสักทีวะกำลังจะเดินไปดูสักเอ้า เลขหายไปนี่หว่า
เขาตายไงแม่งมีโอ้โหมันมีคนยืนยันแล้วว่าเป็นเล่ร่อน ผมรอดแล้วดิไม่โหวตผมแล้วดิ โถ่ยทำไมไม่โหวตฉันกัน งั้นเหรอถ้างั้นฆาตกรก็คงจะเป็น ไม่เบอร์สี่ก็เบอร์สามกับเบอร์หกสินะ นาริฮอนโต
ผมมีคำถามจะถามเบอร์แปดสองคำถามเว้ย
โอ้โหเหี้ย
คำถามแรกคือผู้ปราศัยตายหรือยังกับอีกคำถามหนึ่งคือ
โห ชิบหายแล้วกู
คุณเป็นคนไทยหรือคุณเป็นสเปน
ผู้
ชิบหายแล้วไอ้เหี้ย
เอ้ยมันยกมือทำไมวะ มันยกมือทำไมวะไอ้เหี้ยไม่ใช่คือคือผมผมพูดเฉยๆไม่ผมพูดจริงๆว่ามันมีล่องหนมาปาดเว้ยถามเบอร์หนึ่งได้ไหมเบอร์หนึ่งเขาบอกแล้ว
ไม่ซอยแบดซอยแบดครับ Soybad Soybad ใจเย็น
โหเหี้ย ไม่
Soybad อย่าลน
โยน
เออเชื่อก็ได้เชื่อก็ได้
Soybad อย่าลน
ดูดูทุกคนแม่งโทษกูสองเกม
เกย์อย่าลนไอเกย์อย่าลน
เดี๋ยวเดี๋ยวขอถามคุณแกะก่อน
เกย์อย่าลนเกย์เกย์เขาลนแล้ว
เออคุณแก่คุณแก่
ขอถามคุณแกะก่อน คุณแกะ
เออไอเกย์เขาลน
คือก่อนหน้า
วันนี
แล้ว
ที่เอ็ดการ์จะนอนลงไปอ่ะเห็นมีคนเดินไปทางห้องน้ำแต่เราไม่แน่ใจว่าใคร
้ วันนี้คือห่มหนังแกะหรือเปล่าคะจริงๆเป็นหมาป่า
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ตอนตอนที่ทุกคนเขาหลับเบอร์สามไปไหนอะ
เออเบอร์สามไปไหน
ผมอยู่ห้องตรงกาลาเทียครับ
เบอร์สาม
อยู่ตรงกาลาเทีย
เบอร์สามเบอร์เบอร์สามเบอร์สี่เหมือนเห็นอยู่แต่ว่าคุณแกะเนี่ยไม่เห็นเลย
ใช่ไหมใช่ไหมคุณ
อ้าวคุณแก่ล่องหนไปไหน
จะมาโบยความผิดให้ผมหรือเปล่า
เอ้ยอย่าทำ Soybad ของเรานะทุกคนปกป้องซอยแบด
เออผม สองรอบแล้วนะแบบกูยืนกับศพสองรอบแล้วนะ
ทุกคนเขาปกป้องซอยแบดนะเออ
ไม่ไม่แล้ว Soybad สรุปผู้ปราศัยตายหรือยังซอยเบส
ไอ้เหี้ย ศพแรกก็มาโบย
ผู้ปาซอยตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้ว
อะไร
ตายแล้วเมื่อกี้ไงเอาไอ้เหี้ย
ตายหรือ ตายตอนไหนวะ
ใช่ไหม ไม่ไม่กูบอกก่อนว่าไม่ใช่ไอ้เหี้ย
ตายตอนไหนวะ
<laughs> พวกแก มันช่างหลอกง่ายเหลือเกิน <laughs> This is my perfect victory.